ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำ ลมหนาวพัดกรูเข้ามา ปะทะใบหน้าของหนูน้อยหมวกแดง ที่กำลังก้าวเดินอย่างเงียบเชียบไปตามทางที่คุ้นเคย ท่ามกลางเงาทะมึนของต้นไม้สูงใหญ่ ป่านิทานที่เคยสดใส บัดนี้กลับดูอึมครึม ราวกับกำลังกลืนกินแสงสุดท้ายของวัน เสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านกิ่งไม้แห้งผาก คล้ายเสียงกระซิบของใครบางคน ลึกๆข้างในใจของเธอเริ่มเย็นเยียบผิดปกติ ดอกไม้ป่าที่เคยเด็ดไปฝากคุณยาย บัดนี้กลับดูบิดเบี้ยว ดอกหนึ่งมีกลีบสีดำสนิท อีกดอกกลับมีเกสรสีแดงเข้ม คล้ายเลือดแห้ง เสียงกิ่งไม้หักดังมาจากเบื้องหลังทำให้เธอสะดุ้งโหง หันไปมอง แต่กลับไม่พบสิ่งใด นอกจากความว่างเปล่าและเงาที่ทอดยาวผิดรูป เธอเร่งฝีเท้าขึ้น หัวใจเต้นแรง ถุงตะกร้าใบใหญ่ที่เคยทำให้รู้สึกอบอุ่น บัดนี้กลับหนักอึ้ง ราวกับบรรจุสิ่งมีชีวิตที่กำลังดิ้นรนอยู่ข้างใน เงาของต้นไม้บิดเบี้ยวไปมา ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังยื่นออกมาจากพื้นดิน เธอเห็นดวงตาคู่หนึ่งเป็นประกายสีเหลืองอำพันจ้องมองเธอมาจากความมืดภายใต้พุ่มไม้ ท่าทางของมันเชื่องช้า แต่แฝงด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว คล้ายจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา สัตว์ร้ายที่เคยได้ยินเรื่องเล่าก็ดูธรรมดาไปเลย เมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอสัมผัสได้ในขณะนี้ เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ซ้ำๆ มันไม่ใช่เสียงของใครคนเดียว เธอพยายามตะโกนเรียกหาความช่วยเหลือ แต่เสียงกลับแหบพร่าจนแทบจะไม่ได้ยิน หมาป่าที่เธอเคยกลัว บัดนี้กลายเป็นเพียงเด็กน้อย เมื่อเทียบกับความโหดร้ายที่แผ่ออกมา ราวกับป่าทั้งป่ากำลังมีชีวิต และกำลังจะกลืนกินเธอทั้งเป็น ดวงตาคู่เดิมฉายชัดขึ้นมาอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่ได้ดูเป็นมิตรเลยแม้แต่น้อย มันคือรอยยิ้มที่แสดงถึงความพึงพอใจกับความหวาดกลัวของเธอ ใบหน้าของมันค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากความมืด เผยให้เห็นโครงหน้าที่ผิดรูป ปากที่กว้างเกินปกติ และฟันที่แหลมคมราวกับเข็ม เสียงกระซิบที่เคยได้ยินดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม มาเล่นกันเถอะ หนูน้อยหมวกแดง เสียงหัวเราะแห้งผากดังตามมา กลืนกินทุกเสียงในป่า เหลือเพียงเสียงลมหายใจอันหนักหน่วงของเธอเองที่ยังดังอยู่ และแล้วทุกอย่างก็เงียบงันลงอย่างน่ากลัว เหลือไว้เพียงตะกร้าใบหนึ่งที่หล่นลงบนพื้นดิน ท่ามกลางเงามืดที่ทอดยาว